สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดาวในเดือนกันยายนค่ะ การพูดถึงนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2ช่วง เพราะว่าความหนักเบาในบางเรื่องก็จะไม่เท่ากัน และปัจจุบันนะคะ ควรขับเคลื่อนอย่างไรให้เป็นประโยชน์กับครึ่งเดือนหลังมากที่สุด อย่างภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นตำแหน่งของดาวในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพุธและก็ดาวศุกร์นะคะ ยังคงมีผลไปถึงประมาณ 19 แล้วก็ 20 กันยายน แล้วก็ยังคงได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรจากดาวอาทิตย์ค่ะ ที่เข้าไปกระตุ้นที่เกี่ยวกับการติดต่อนะคะ การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ ข่าวสารต่างๆ หรือว่าการเดินทาง พอครึ่งเดือนหลังนะคะ หลายๆอย่างก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างออกไป เรามาเริ่มรื้อฟื้นกันก่อนค่ะให้คุณเห็นความเป็นไปนะคะของดาวที่เขาจะเดินวิปริตเพิ่มอีก2ดวง ดูที่เดือนกันยายนนะคะ ดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูค่ะ จะเข้าสู่สภาวะที่เดินช้าแล้ว ตรงนี้นะคะจะมีผลกับการขับเคลื่อนหรือว่ารูปแบบในการทำงานที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวก็น่าที่จะมีสัญญาณต่างๆออกมาให้คุณได้รับรู้กัน และจากภาพนะคะก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาว3ดวง ให้ผลคาบเกี่ยวไปถึงต้นเดือนหน้าเลยค่ะ และพอนะคะ เอาทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศี ก็จะออกมาเป็นภาพอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ เป็นเดือนของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็การปูรากฐานความมั่นคง และที่เห็นเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ นั่นก็คือดาวที่มีสภาวะที่เดินผิดปกติแล้ว เรื่องเก่าๆในอดีตนะคะ หรือว่าคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยที่ห่างหายกันไปนานเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยนะคะ เข้ามาอยู่ในความรู้สึกของคุณ และเพื่อเป็นความต่อเนื่องของการตีความนะคะ เราจะค่อยๆไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ สำหรับลัคนาราศีมิถุน สิ่งที่น่าจะส่งผลให้คุณเห็นภาพกันได้บ้างแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของข่าวสารค่ะ ความคืบหน้าที่คุณรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นผลการสอบนะคะ การยืนยันการนัดหมาย การเดินทางรอผลอนุมัติต่างๆ หรือว่าความคืบหน้าของคดีความ หรือว่าเอกสารสำคัญ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะ ที่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ว่ามานี้ค่ะ จะมีความคืบหน้าเข้ามาให้คุณได้เห็น หลายๆอย่างนะคะ ที่ดำเนินมาถึงภพสหัชชะ ก็จะไม่พ้นแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ แล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้ไปนะคะในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย มีการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆค่ะ ถ้าไม่ได้เดินทางแบบพบปะเห็นหน้า ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์ มีเรื่องของการสื่อสารนะคะ การติดต่อการประชาสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องของการเจรจาต่อรอง การวิ่งเต้นเองก็ตาม คุณจะมีความน่าเชื่อถือ การขับเคลื่อนสิ่งต่างๆนะคะ ที่ว่ามานี้จะมีความโดดเด่น เหมาะมากนะคะ ที่คุณจะผลักดันให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุด หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่มันดูช้ากว่าที่ควรจะเป็น ควรติดตามถามไถ่ไปได้เลยนะคะ รวมไปถึงสายงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง การคมนาคมขนส่งค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีความคึกคักกันมาก จะเดินทางกันบ่อยมากขึ้น จะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กัน มีการไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนด้วยก็ได้ ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องพึ่งพาหรือว่าทำอะไรร่วมกันบางอย่าง เพราะตอนที่ดาวศุกร์อยู่ในภพสหัชชะนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆอยู่บ้างค่ะ ในครอบครัวหรือว่ากับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบางคน ที่อาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกัน การที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนบางสถานะนะคะ อาจจะมีเรื่องทำให้คุณลำบากใจอยู่ได้บ้าง เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะ เป็นผลมาจากความร้อนแรงของดาวธาตุไฟค่ะ ที่เขาเล็งกัน ได้แก่ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวเสาร์ สามารถส่งผลให้กับคนบางสถานะนะคะ คุณก็จะเห็นธาตุแท้กันได้มากขึ้น ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างเหินหรือว่าเลิกคบกันไป บางครอบครัวก็มีความร้อนแรงในเรื่องของมรดกพินัยกรรม มีเหตุให้ต้องขัดแย้งกับใครบางคนในครอบครัว หรือไม่คุณก็อาจจะได้ยินข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายของญาติหรือว่าเพื่อนก็ได้ บางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล ดาวศุกร์นะคะ เขาจะอยู่ในภพพันธุนี้ถึงวันที่ 20 กันยายน ซึ่งองศาของดาวนะคะ หลังจากที่ย้าย เขาหลุดออกมาจากอิทธิพลของดาวเสาร์คู่ศัตรูแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่พ้นค่ะ ที่จะหนีเสือปะจระเข้ เพราะว่ามาเจอกับอิทธิพลของพระราหูต่อ อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการปลุกพระราหูที่หลับๆอยู่ให้ตื่นเหมือนกัน และพระราหูของคุณเขาเป็นตัวแทนที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ความเจริญก้าวหน้า ตรงจุดนี้นะคะ บ่งบอกถึงธุระหรือว่าภารกิจหรือการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ค่ะ การขออนุมัติหรือว่าขอความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือต่างๆ จะเข้ามามีผลนะคะ กับการทำภารกิจบางอย่างของคุณ หรือว่าเป็นการได้รับมอบหมายงานยากๆให้ทำ ถ้าช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องที่ต้องกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าก็ไม่ต้องแปลกใจ ในตำแหน่งนี้นะคะ สามารถให้ผลได้ทั้งในด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ แต่เราไม่ได้มองว่าเสียหายนะคะ ดาวศุกร์เขาเป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนค่ะ ภพวินาศแล้วก็ภพปุตตะ ที่เกี่ยวกับการปูรากฐานนะคะ การเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆกัน เขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับประสบการณ์ค่ะ เน้นลองผิดลองถูกนะคะ ไม่ถึงขั้นเป็นทางการมากนักในบางเรื่อง แล้วก็เรื่องของสถานะความสัมพันธ์ใหม่ๆก็อาจจะมีเข้ามา ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือความเป็นวินาศที่ติดตัวดาวศุกร์มานี่แหละค่ะ ที่มักจะเข้าไปสร้างเหตุที่ไม่คาดคิดสามารถที่เกิดขึ้นได้ การทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังแบบไม่เปิดเผย การเดินทางไกลนะคะ การที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน เมื่อนะคะ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหน เขาก็จะนำความหมายที่ว่ามานี้แหละค่ะ ติดตัวไปด้วยเสมอ อย่างก่อนที่จะย้ายนะคะ เขาได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรจากดาวอาทิตย์ ฉะนั้นจะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของสังคมเครือข่ายค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน การมีลาภผลจากแดนไกลรูปแบบต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ รวมหมดทุกสายงานค่ะ ที่คุณจะต้องใช้ภาษาที่สอง หรือว่าติดต่อประสานงานกันที่อยู่แบบเบื้องหลังทุกรูปแบบ ถือว่าจะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย เพื่อนใหม่ คนรู้จักใหม่ๆ ก็มีโอกาสที่จะเป็นสังคมที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา หรือว่าใครนะคะที่ทำงานอยู่ในสายงานออนไลน์ คุณก็น่าที่จะเป็นที่รู้จักได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีเรื่องวุ่นๆค่ะ ที่เกี่ยวกับคนรอบข้างญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน มีเพื่อนหรือว่าญาติบางคนที่ไม่หวังดีนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณก็อาจจะเห็นธาตุแท้แล้วก็รับรู้ได้ มาถึงจังหวะนี้นะคะ ดาวศุกร์ยังคงมีอานิสงส์ที่ดีต่อเนื่องเป็นอุดมเกณฑ์ เขาอาจจะทำให้วิถีชีวิตด้านใดด้านหนึ่งของคุณเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าให้ผลไปในทางที่ดีค่ะ อาจจะมีไอเดียที่เกี่ยวกับการสร้างหลักฐานความมั่นคงรูปแบบต่างๆ หรือว่าจากที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ คุณก็อยากที่จะหาอะไรใหม่ๆทำ หาอาชีพหรือว่าช่องทางการมีรายได้พิเศษอาชีพเสริมด้วยก็ได้ อย่างที่บอกนะคะว่าดาวดวงนี้เขาเป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ กล้าลองผิดลองถูก ยิ่งอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมนะคะ ก็จะให้ผลเป็นลักษณะของความกล้าคิดกล้าทำ และก็ความเป็นไปของดาวศุกร์ก็จะมีผลนะคะไปถึงภพวินาศที่มีทั้งดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูด้วยค่ะ ก็เหมือนถูกกระตุ้นไปด้วย บางคนคุณอาจจะมีแผนที่จะไปทำงานหรือว่าศึกษาเรียนต่อในต่างแดน จังหวะนี้คุณมีโอกาสได้ไปนะคะ เรื่องของการย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือว่าสังคมความเป็นอยู่ บางคนมีโอกาสที่จะย้ายที่อยู่ตามที่ทำงาน ดาวพฤหัสของคุณอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ จะไม่พ้นหรอกค่ะที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา หรือว่าการติดต่อดีลงานการประสานงานที่อยู่เบื้องหลัง การทำอะไรที่ไม่ออกหน้าออกตา งานก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับความซับซ้อนหรือว่าความยากมากขึ้นด้วยค่ะ โดยภาพรวมก็จะเป็นการซุ่มทำซะมากกว่า ไม่ว่าคุณจะพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นการศึกษาเรียนต่อก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นการค้นคว้าวิจัยค่ะ หรือว่าเรียนรู้กำลังฝึกฝนทำบางสิ่งบางอย่างอยู่แบบลับๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่แค่3เดือน6เดือน เอาเป็นว่านะคะ ช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้ คุณย่อมที่จะต้องมีวิชาติดตัวบางอย่างเพิ่มขึ้นมา เพื่อเป็นการต่อยอดไปทำอะไรบางอย่างในอนาคต และสำหรับเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ คนโสด เรามองว่านะคะ ความโสดเนี่ยเป็นของล้ำค่ามากเลยค่ะในช่วงนี้ เพราะว่าเหมาะนะคะ ที่คุณจะใช้เวลากับตัวเองในการฟูมฟักพัฒนาตัวเองค่ะ หรือถ้ามีใครเข้ามาให้ศึกษาดูใจในตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคบหา เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังในเรื่องของการครอบครอง เพราะว่าคุณก็อาจจะยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนมาแบบง่ายๆ บางครั้งนะคะ การทำอะไรร่วมกับเพศตรงข้าม อาจจะสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับคุณด้วยซ้ำ ยกเว้นว่าจะเป็นการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติ เป็นรักทางไกลนะคะ มีระยะห่างในเรื่องของความสัมพันธ์ ตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ทางได้ เพราะว่าถ้าพูดถึงนะคะ คนที่เขามีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว เขาย่อมที่จะต้องมีเรื่องลำบากใจที่เกี่ยวกับคู่ครองของเขาค่ะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไปอีกพักหนึ่งใหญ่ๆ ซึ่งเราคงทำได้แค่แต่ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไวๆ เพราะว่าโดยเฉพาะนะคะ คู่ครองของใครที่เขาเจ็บป่วยไม่สบาย ก็ขอให้หายป่วยไวๆค่ะ หลักการที่สำคัญตรงจุดนี้นะคะ ก็คือให้คุณทราบนะคะว่าช่วงไหนเราควรหลบหลีก หรือว่ามีจุดเด่นมีข้อด้อยอยู่ที่เรื่องอะไร ก็จะได้ขับเคลื่อนหรือว่าระวังตัวให้ถูกจุด แค่นี้ชีวิตของคุณก็จะมีความยุ่งยากที่น้อยลง เพราะว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะ ที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำค่ะ มาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือดินนะคะ ถือว่าส่งเสริมกัน ดินกับน้ำ มีส่วนที่เกื้อหนุนกันอยู่ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ ถ้าคุณได้รับมอบหมายหรือว่ามีโอกาสได้ทำอะไรในช่วงนี้ ควรที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ก่อนเลยค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ ไม่มีประสบการณ์ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเข้ามา หรือว่าเป็นงานพิเศษ เป็นงานทำเพิ่มในช่วงนี้ ซึ่งจะเป็นลักษณะเป็นโปรเจกต์สั้นๆก็ได้ค่ะ ที่สามารถทำควบคู่กับงานที่คุณทำไปอยู่ด้วยก็ได้ บางคนถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงาน ไปประชุมนะคะ ไปสัมมนาที่ไกลๆ ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนค่ะ สำหรับบางคน โดยภาพรวมนะคะ คุณจะมีเรื่องดีๆหลายอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ในจังหวะนี้ แค่ว่าแตกต่างรูปแบบกันไป แล้วแต่ระดับวาสนาของแต่ละคน เพราะว่าการย้ายครั้งต่อไปของดาวศุกร์นะคะ จากภพพันธุไปภพปุตตะ การได้รับโอกาสหรือว่ามีประสบการณ์ใหม่ๆ คุณจะมีความโดดเด่นค่ะ เพราะดาวมีความแข็งแกร่งนะคะ เป็นเกษตรอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ส่วนหนึ่งนะคะหลายๆอย่างที่เข้ามาก็เป็นผลมาจากการกระทำผลงานน้ำพักน้ำแรง สิ่งที่คุณทุ่มเทกันมาด้วยนั่นแหละค่ะ หรืออย่างที่ยังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ยังคงต้องทำต่อเนื่องกันไป สิ่งต่างๆที่ทุ่มเทตอนนี้อาจจะไปส่งผลดีในอนาคตอันใกล้ จังหวะนี้นะคะ ไม่ต้องลังเลค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้รับมอบหมายหรือว่าโอกาสใดๆที่เข้ามา ซึ่งคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม น้อมรับทำไปก่อนเลยค่ะ ถือซะว่านะคะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ หรือไม่นะคะ ก็สิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการที่จะผลักดัน ก็ควรเร่งทำให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ โดยเฉพาะใครที่มีแผนที่เกี่ยวกับการสอบหรือว่าการแข่งขัน เตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะ เรื่องของการทำเอกสารต่างๆนะคะ ก็ควรจัดการให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุด ใครที่กำลังผลักดันในเรื่องนี้อยู่นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำเรื่องของข้อตกลงเอกสารสำคัญ ส่วนคนที่ว่างงานรองานอยู่ จังหวะนี้คุณก็มีโอกาสลุ้นนะคะ ที่คุณจะได้งาน เพราะว่าครึ่งเดือนหลังก็อาจจะมีเหตุให้สะดุดติดขัด หรือว่าทำได้ช้าลง ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทอยู่มันจะไม่เสียเปล่า แต่ว่าคุณจะต้องโฟกัสให้ถูกจุด แล้วก็มีข้อแม้ว่านะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังกับความพยายามของคุณ มันจะต้องอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน หรืออย่างน้อยนะคะ คุณก็ต้องเห็นทิศทางความเป็นไปได้อยู่บ้าง อย่าไปใช้ความพยายามสเปะสปะค่ะ ไหนๆก็จะต้องเหนื่อยกันแล้วนะคะ ก็ขยันให้มันถูกเรื่องถูกจังหวะ อีกทั้งนะคะ ดาวศุกร์ก็มักจะถูกพูดถึงในเรื่องของการเงินและก็ความรัก จุดที่เล็งกับพระราหูตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ บอกไปแล้วนะคะว่าเหมาะกับรูปแบบไหน แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ก็อาจจะหมดไปกับเรื่องของความเป็นอยู่ค่ะ ที่พักที่อาศัย ก็อาจจะหมดไปกับเรื่องของการซ่อมแซมหรือว่าปรับปรุงได้ อสังหาริมทรัพย์ ถ้าครอบครัวไหนนะคะ มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ผลประโยชน์ หรือว่าภาระผูกพันที่ทำร่วมกับคนในครอบครัว ช่วงนี้ก็อาจจะสร้างความยุ่งยากลำบากใจกันพอสมควร ลักษณะอาจจะเป็นผู้ใหญ่เอาเปรียบเด็กนะคะ หรือว่าพี่เอาเปรียบน้อง ซึ่งในบรรดาพวกคุณก็จะมีทั้งที่เป็นฝ่ายกระทำและถูกกระทำ เราก็ต้องแนะนำนะคะว่าให้ทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง อย่างน้อยนะคะก็จะช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ อีกทั้งนะคะ มีพระเกศที่เข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพปัตตนิ ที่เกี่ยวกับคู่หุ้นส่วนชีวิตค่ะ เป็นไปได้กับหลายสถานะนะคะ ทั้งคู่ครอง คู่หุ้นส่วน ลูกค้า คนที่จ้างงานคุณ เป็นผู้ที่มีผลกับชีวิตคุณนั่นแหละค่ะ ทั้งในด้านที่ส่งเสริมและก็บั่นทอน เนื่องจากพระเกศนะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ บ่งบอกนะคะว่าลึกๆแล้ว คุณก็มีความวิตกกังวลที่เกี่ยวกับคนรอบข้างตัวคุณสถานะใดสถานะหนึ่ง หรือไม่นะคะ คนที่เคยรู้จักเก่าๆในอดีต หรือว่าแฟนเก่าก็อาจจะทักทายเข้ามา เรามาสรุปนะคะ ดาวสองดวงที่ทิ้งท้ายอยู่ในภพสหัชชะนี้กัน ซึ่งที่เด่นชัดเลยก็คือดาวประจำราศีของคุณ เหมือนกับว่าคุณก็พาตัวเองเข้าไปหาสังคมนะคะ ไปหาโอกาสต่างๆด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าดาวประจำราศีมีความแข็งแกร่งเช่นกัน จังหวะนี้นะคะ ทุกการซุ่มทำของพวกคุณ มันแฝงไปด้วยการขับเคลื่อนที่น่าสนใจมากๆค่ะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักษามาตรฐานที่ดีเอาไว้ คุณอย่าเพิ่งผ่อนแรงกันนะคะ ทำให้สุดความสามารถเต็มที่เต็มกำลัง และเดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีบางอย่างเข้ามา เราจะไปต่อกันที่ดาวอังคารกันบ้างค่ะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ นานถึง 53 วันเกือบ 2 เดือน เข้ามากลุ่มลัคนา จะเข้ามามีผลกับความรู้สึกนึกคิด แล้วก็การกระทำการตัดสินใจของคุณโดยตรง และจะพูดถึงดาวอังคารนะคะ เราก็จะนึกถึงความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำก่อนเลยค่ะ เป็นอันดับแรก รวมไปถึงความขยันแล้วก็มุ่งมั่น นำมาซึ่งลาภผลแล้วก็โชคลาภ แล้วก็อุปสรรคความท้าทายนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาหาคุณพร้อมๆกัน เป็นดาวที่มาจากสองภพเรือนนะคะ ภพลาภะแล้วก็ภพอริ ดาวดวงนี้นะคะ เข้ามายืนยันเลยค่ะ ว่าคุณย่อมที่จะต้องมีความท้าทายอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เป็นไปได้ทั้งเรื่องยากที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ ที่คุณจะต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟัน เพื่อเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ ความสำเร็จมันมีรออยู่นะคะ แค่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบง่ายๆ ต้องอาศัยความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องตั้งใจจริงค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์กันด้วยนะคะ ดึงดูดลาภผลโอกาสแล้วก็ผู้คน มีเรื่องของการต่อยอดหรือว่าการทำบางสิ่งบางอย่างให้งอกเงยจากเดิม อย่างช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าคุณไม่พาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยง ก็ถือว่าจะรอดพ้นจากอิทธิพลของภพวินาศไปได้ จากการที่จะถูกหักหลังหรือว่าตัดสินใจลงทุนที่ผิดพลาด แค่ว่าอาจจะมีความกดดันบางอย่างที่เกี่ยวกับการทำงานหรือว่าภารกิจที่ทำอยู่ มาถึงจังหวะนี้นะคะ ถ้าคุณลงทุนหรือว่าทำอะไร ก็ควรที่จะต้องลงทุนกับตัวเองนี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุด เป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการต่อยอดทักษะความรู้ หรือว่าการกล้าคิดกล้าทำสิ่งใหม่ๆ อีกทั้งนะคะ การได้รับการหยิบยื่นหรือว่าเอื้อประโยชน์อะไรบางอย่าง จากความรู้ความสามารถที่คุณนำเสนอออกมากันนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะใครที่อยู่ในสายงานที่ต้องใช้คำพูด การสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานการตลาดการขาย นักพูด นักข่าวพิธีกร ครูอาจารย์ ช่วงนี้นะคะ การพูดของคุณก็จะมีความน่าเชื่อถือ พูดเป็นเงินเป็นทองค่ะ ในส่วนที่จะเป็นภพอริที่ติดตัวมานะคะ เรามองว่าเป็นความท้าทายในเรื่องของการทำงาน ซึ่งมีโอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด ซึ่งตรงนี้มันสามารถเรียนรู้และก็ปรับตัวได้ไม่ยาก ช่วงที่ดาวประจำราศีของคุณมีความแข็งแกร่งนะคะ คุณสามารถที่จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้อยู่แล้วค่ะ ถึงได้บอกว่าทำอะไรได้ควรรีบทำ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่มีความสำคัญที่เกี่ยวกับดาวอังคาร ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ เขาได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูแทนดาวศุกร์ไปเรียบร้อยแล้ว อังคารกับเสาร์นะคะ 3 กับ 7 ดาวสองดวงนี้นะคะมีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่าย เราให้น้ำหนักความเป็นไปได้อยู่ที่ 50% พอค่ะ ยกเว้นว่าใครทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองนะคะ และมีดาวอาทิตย์ที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็ควรที่จะเพิ่มความระมัดระวังให้สูงขึ้น เพราะว่าอาทิตย์กับอังคารเขาก็เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูกัน ความเกี่ยวข้องของดาวสองดวงนี้นะคะ ที่เด่นๆก็เห็นอยู่2เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือการผิดใจกันกับผู้อื่น โดยที่จะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์กับใครก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีปัญหากันหมด ก็ไประวังเรื่องของการคบคนค่ะ เพื่อนบางคนก็อาจจะมีเรื่องให้ขุ่นข้องหมองใจกันนะคะ ตั้งรับ2เรื่องนี้หลักๆ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าการให้ผลของดาวอังคารนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามที่กล่าวมาจะยังไม่นิ่งค่ะ เมื่อมีการขยับย้ายของดาวดวงอื่นๆนะคะ หลังจากนี้การให้ผลของดาวอังคารในบางแง่มุมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้ให้ผลเหมือนกันตลอดทั้ง 53 วัน ทุกอย่างเขาจะเชื่อมโยงถึงกันหมด มาดูการให้ผลในช่วงครึ่งเดือนหลังกันบ้างค่ะ ด้านที่ดีก็คือมีดาวที่เป็นเกษตรพร้อมกัน2ดวงนะคะ นั่นก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ คุณย่อมที่จะต้องมีความเจริญก้าวหน้าบางอย่าง หรือว่าโอกาสที่จะเข้ามา อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าดาวส่งผลที่ดีต่อเนื่อง ทำให้เต็มที่เต็มกำลังซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดีตลอดไปตลอดทั้งเดือน เรื่องของอุปสรรคความยากก็ไม่ต้องห่วงค่ะ มีเข้ามาแน่นอนอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ มีอะไรที่คุณสะสางสิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุดก็ควรทำ จะได้มีกำลังพอที่จะไปใช้กับภารกิจที่จะมีเข้ามาใหม่ๆ ส่วนที่ในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับนะคะ ก็คือการให้ผลของดาว3ดวงที่เป็นสีแดงในช่วงครึ่งเดือนหลัง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเรื่องที่ดีๆกันก่อนค่ะ ดาวศุกร์นะคะ เขาจะย้ายมานำล่องก่อนเลยในภพปุตตะเป็นเกษตร ช่วงเวลาของการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็มาถึงนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุของพวกคุณแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยคุณก็อาจจะไปเด่นในเรื่องของบริวารลูกหลานแทนค่ะ การได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว เป็นไปได้กับทั้งคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกัน จะมีบางแง่มุมที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวด้วย และโดยเฉพาะคนที่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ที่อาศัย คุณก็จะต้องมีการปรับตัวเห็นภาพได้อย่างชัดเจน หรือว่าเป็นการได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางกันค่ะ ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันไป บางคนก็อาจจะไปได้เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนานะคะ มีงานมงคลมีงานบุญค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นลาภผลของการเดินทาง ได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย ดูแล้วน่าที่จะมีเรื่องตื่นเต้นบางอย่างให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจกันได้บ้าง แต่ว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะคะ ตำแหน่งนี้องศาของดาวศุกร์เขาตีโกณธาตุลมค่ะ ส่งกำลังได้ทั้งถึงดาวอังคารที่เป็นคู่มิตร แล้วก็ดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรู มันจะมีเรื่องที่ดีแล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะคะ อย่าเพิ่งประมาทไป ที่เด่นชัดมากเลยก็คือเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ลุ้นกันด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลที่จะได้จากสิ่งที่ไม่คาดคิด ตรงนี้นะคะ เป็นความโชคดีส่วนบุคคลนะคะ เราต้องบอกไว้ก่อน คิดถึงหลักความเป็นจริงกันด้วยค่ะ ว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นผู้โชคดีกันได้หมดทุกคนนะคะ แต่ว่าในบรรดาพวกคุณค่ะ ก็น่าที่จะมีผู้ที่โชคดีที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ ก็ลองเปิดดวงเสี่ยงโชคดูนะคะ เอาแค่พอได้ลุ้นกัน คุณจะมีความโชคดีจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าบริวารลูกหลานจังหวะนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้ได้ชื่นอกชื่นใจกันได้บ้าง หรือไม่ก็จะมีเหตุให้ต้องห่างเหินค่ะ เช่นว่าแยกไปเรียนที่ไกลๆ มาดูอิทธิพลของดาวสองดวงที่อยู่ในภพพันธุกันบ้างค่ะ ดาวพุธเป็นเกษตรนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้ส่งเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์ ความมั่นคง ความเป็นอยู่ เรื่องในบ้านคนในครอบครัว ในตำแหน่งนี้นะคะ ได้รับอิทธิพลจากพระราหู ระวังความขุ่นข้องหมองใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้หน่อยค่ะ จังหวะนี้นะคะ เรามองว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีในเรื่องของการสร้างหลักฐานความมั่นคงในเรื่องของการสร้างอาชีพแล้วก็โอกาสใหม่ๆ ส่วนใครนะคะที่มีความคาดหวังที่เกี่ยวกับการขายอสังหาริมทรัพย์ อาจจะไม่ได้สมหวังในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลาภผลจากหลักทรัพย์ที่คุณมีอยู่แล้ว มันมีโอกาสเป็นไปได้ บางคนนะคะ คุณมีที่ว่างเปล่ารกร้าง ก็อาจจะสามารถเอามาทำให้เกิดลาภผลได้ค่ะ เช่นว่าปล่อยให้เช่า หรือว่าเอามาเปิดกิจการห้างร้าน ตรงนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ คือผลของมันย่อมที่จะต้องไปในทิศทางเดียวกันก็คือ เป็นเรื่องของการต่อยอดแล้วก็ทำให้งอกเงยจากเดิม แค่ว่าจะเป็นรูปแบบใดเท่านั้นเอง ปัญหาในครอบครัวเองนะคะ ด้วยอานิสงส์ความเป็นเกษตร ก็น่าที่จะช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ มันขึ้นอยู่กับเรื่องด้วยล่ะค่ะ ถ้าเรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้ก็อาจจะยังช่วยได้ไม่มาก แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าคุณมีความได้เปรียบ เพราะว่าบางคนนะคะ ไม่ได้มีปัญหา คุณก็น่าที่จะเป็นลาภผลจากหลักทรัพย์มรดกที่คุณมีอยู่ด้วย อาจจะมีแผนที่เอามาทำต่อยอดหรือว่าทำให้งอกเงยรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และเมื่อนะคะมีดาวอื่นเข้ามากลุ่มร่วมด้วยเลยทำให้ส่งผลได้หลากหลายมากขึ้น ซึ่งดาวอาทิตย์นะคะเข้ามาจากภพสหัชชะซึ่งเป็นดาวที่มีความหมายที่หลากหลายจังหวะนี้นะคะคุณอาจจะได้ทำเอกสารสำคัญหรือว่าเป็นธุรกรรมที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าที่ดินซึ่งดูแล้วนะคะค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกับญาติพี่น้องหมายถึงตัวคุณนะคะมีหลายสิ่งอย่างที่ดูแล้วมีเรื่องที่คุณจะต้องพึ่งพากันแต่สำหรับตำแหน่งนี้นะคะไม่ส่งเสริมดาวอาทิตย์สักเท่าไหร่ค่ะในเรื่องของธาตุนะคะที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ความอึดอัดไม่สบายใจของคนรอบข้างนะคะอาจจะส่งผลมาถึงตัวคุณด้วย ญาติหรือว่าเพื่อนบางคนอาจจะมีเรื่องมาปรึกษาขอความช่วยเหลือถ้าใครมีเกณฑ์นี้นะคะคุณสามารถพิจารณาได้ตามความเหมาะสมได้เลยแค่ว่าระวังในสิ่งที่เราเตือนไปเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณสามารถทำร่วมกันได้นะคะแค่ว่าจะต้องมีความรอบคอบแล้วก็ตกลงในรายละเอียดให้ชัดเจนทุกอย่างมันสามารถป้องกันได้เพราะว่าในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนนะคะคุณก็จะมีที่มาที่ไปที่แตกต่างกัน บางคนนะคะคุณเป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องบางคนคุณมีญาติพี่น้องเป็นที่พึ่งตรงนี้นะคะเราจึงตีความได้แบบกลางๆเพราะว่าดูแล้วนะคะจะเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงที่จะต้องมีความเกี่ยวพันกันได้ยาก ส่วนใครนะคะที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องจังหวะนี้คุณอาจจะต้องระวังค่ะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่าย และสุดท้ายที่เราอยากจะให้คุณระวังที่เกี่ยวกับดาว3ดวงที่เป็นสีแดง คุณยังไม่ควรประมาทในเรื่องของการทำงานนะคะต่อให้จังหวะนี้คุณจะมีโอกาสหลายๆอย่างที่เข้ามาก็ตาม จะบอกแค่ว่าควรที่จะต้องรีบผลักดันแล้วก็ตักตวงทำตุนไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เพราะไม่ใช่ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้ไปได้ตลอดนะคะ และโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าภาระผูกพันที่ทำร่วมกับผู้อื่นก็อย่าประมาท เหตุสุดวิสัยที่ไม่คาดคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และถ้าคุณไม่ได้มีภาระผูกพันที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ร่วมกับใคร ปลายปีนี้ถ้าคุณถูกชักชวนหรือว่าโน้มน้าวไปทำอะไรร่วมกัน พยายามหลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะถือว่ามีความเสี่ยงและภาพรวมของคลิปนี้นะคะเราจะส่งท้ายกันด้วยความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ค่ะ ทำให้คุณตระหนักถึงนะคะสังคมของคนรอบข้างก็จะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริมและก็บั่นทอน ฉะนั้นเรื่องของการคบคนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญว่าคุณจะอนุญาตให้คนแบบไหนเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคุณ อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจใครเร็วจนเกินไปค่ะ มองที่เจตนาเป็นหลักนะคะอย่ามองแค่ฉาบฉวยเพราะในสังคมของการใส่หน้ากากเข้าหากันเราอาจจะต้องดูให้มากค่ะ ดูคนให้ออกมองคนให้เป็น อานิสงส์ที่ดีของความเป็นเกษตรมันย่อมต้องมีนะคะแค่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะจับต้องเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้หรือว่าบางอย่างบางเรื่องนะคะมันอาจจะไม่สามารถเอามาหักกลบลบกันแต่ว่าสามารถผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ ดีส่วนดีเสียส่วนเสียค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องเตรียมตั้งรับกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูให้ดี และโดยภาพรวมของครึ่งเดือนแรกนะคะ กับครึ่งเดือนหลัง คุณจะเห็นว่ามีเรื่องที่ดีและเสียหนักเบาที่แตกต่างกัน แต่ว่าสิ่งที่ไม่ควรที่จะรอเลยก็คือการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงาน ทำให้เต็มที่เต็มกำลังนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ควรมองหาโอกาสให้ได้ในทุกๆวิกฤตที่คุณเจอ อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกพัดพาไปตามโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ โดยเฉพาะในด้านที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณ บางอย่างจำเป็นต้องฝืนเราก็ต้องฝืนนะคะ เราทุกคนสามารถค่ะ เลือกที่จะให้ตัวเองอยู่บนเส้นทางที่ดีแล้วก็ถูกต้องได้ เพราะว่าเส้นทางนี้ไม่เคยทำร้ายใคร คุณเลือกได้ ที่เหลือนะคะ ก็แค่ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆ รอบตัวให้ถูกต้อง แค่นี้ปัญหาในชีวิตของคุณก็จะน้อยลง แค่เริ่มจากตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรก และสิ่งที่เราเตือนไปนะคะ ทุกความหมายย่อมเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ นี่เป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาแบบเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ ที่บอกว่าจะดีนะคะ คุณสามารถทำให้ดีขึ้นได้อีก และที่บอกว่าจะเสีย คุณสามารถตั้งรับเพื่อให้ผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้เช่นกัน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คือ 50% ถูกกำหนดมาจากบุญและกรรมของแต่ละคนที่คุณทำมาค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยาก ทั้งในด้านที่ส่งเสริมและก็บั่นทอน ยิ่งปัญหาชีวิตของใครเยอะนะคะ นี่ยิ่งเป็นเครื่องเตือนใจแล้วค่ะว่า คุณยิ่งต้องสะสมแต้มบุญของตัวเองให้มากกว่าที่ผ่านมา และอีก 50% นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณ ที่สามารถที่จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้เช่นกัน และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ